สมุนไพรชนิดนี้บางคนอาจจะไม่เคยเห็นหรือไม่เคยรู้จักเลยนะครับ ใช้สำหรับเป็นยาระบายในคนที่เป็นริดสีดวงนะครับ เกิดตามป่าทั่วไปนะครับ บางที่นี่หายากมากนะครับ ในตำรายาไทยนิยมใช้รากสมุนไพรชนิดนี้ เพื่อเป็นยาถ่าย หรือยาระบาย วันนี้เรามาเรียนรู้แล้วก็รู้จักกับสมุนไพรชนิดนี้กันนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้พบกับหมอยาข้างบ้านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เรามาดูสมุนไพรอีกสักหนึ่งชนิดนะครับ สมุนไพรชนิดนี้เป็นไม้พุ่มขนาดเล็กสูงประมาณสัก1เมตรนะครับ ถึงไม่เกิน2เมตรนะครับ ลักษณะนะครับนี่นะฮะกำลังติดลูกติดเม็ดเต็มต้นเลยนะครับ พืชชนิดนี้ก็คือตองแตกนะครับ ตองแตกจะเป็นไม้ล้มลุกอายุสักประมาณ1ปีนะฮะ ส่วนของใบนะครับ จะมีก้านยาวนะครับ แบบนี้เป็นพืชที่แปลกนะครับ ตรงส่วนของยอดนะครับ ใบเนี่ยจะไม่แตกออกนะครับ จะเป็นใบลักษณะ รูปปลายหอกแล้วก็ขอบใบจะมีหยัก พอส่วนของ ใบที่อยู่โคนต้นนะครับ จะแตกออกเป็นประมาณ3แฉก นะ บางต้นก็จะเป็น5แฉกนะครับ พืชชนิดนี้จะมีพี่น้องอยู่นะครับ ก็คือถ้า ต้นไหนที่มีใบแตกแบบนี้นะครับ จะเรียกว่าตองแตก ส่วนต้นไหนที่มีใบเป็นลักษณะปลายหอกทั้งต้น จะเรียกว่าต้นทนดีนะครับ ในตำรายาจะระบุเลยนะครับ ว่าให้ใช้พืชชนิดไหนนะฮะ เราต้องใช้ให้ถูกให้ตรงกับในตำรายาระบุนะครับ คราวนี้เรามาดูสรรพคุณของตองแตกนะครับ ตองแตกนิยมใช้ส่วนของรากนะครับทำเป็นยา ถือว่าเป็นยาถ่ายระบายนะครับ ชนิดที่ไม่รุนแรงมากนักนะครับ แต่สำหรับคนที่มีธาตุเบาก็จะถ่ายหนักอยู่เหมือนกัน รากตองแตกจะมีข้อดีก็คือจะไม่ไซท้องนะครับ ใช้เป็นยาถ่ายพรรดึกนะครับ หรืออาการที่มีท้องผูก นานๆ ท้องผูกมากๆนะครับ อุจจาระถ่ายออกมานี่จะเป็นก้อนแข็งๆเหมือนขี้แพะ รากตองแตกเหมาะสำหรับที่จะใช้เป็นยาระบายในคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นโรคริดสีดวงทวารไม่เหมาะจะใช้ยาดำเป็นยาถ่าย เพราะยาดำจะทำให้ลำไส้บีบตัว แล้วก็มีการไซท้องหรือปวดมวนท้อง มากนะครับ ส่วนของเมล็ดของตองแตกนะครับ จะถือว่าเป็นยาถ่ายอย่างแรง เพราะว่าในเมล็ดจะมีน้ำมันเหมือนพวกน้ำมันละหุ่งนะครับ จึงไม่นิยมนำส่วนของเมล็ดมาทำยาถ่ายนะครับ เพราะว่าจะถ่ายหนักมาก ส่วนของใบก็มีสรรพคุณนะครับ ใบตองแตกนิยมมาใช้เข้ายาพวก ยาแก้ปวดตามเส้นนะครับ ปวดตามข้อนะ หรือทำเป็นยาน้ำมันนะครับ แก้ ใช้พอกแผลนะครับ ห้ามเลือด แก้ฟกบวมนะครับ อักเสบนะครับ พวกนี้นะครับ รากตองแตกนะครับ เราใช้รากแห้งประมาณ1หยิบมือนะครับ ต้มผสมกับเกลือนะครับ ใช้ดื่มเป็นยาระบายนะครับ ส่วนของผลตองแตกนะครับ จะมีลักษณะขนาดเท่านิ้วก้อย มี3พูนะครับภายในจะมีเมล็ดคล้ายเมล็ดละหุ่งนะครับ พอแก่ตัวมากๆเขาก็จะแตก แล้วเมล็ดก็จะดีดออกนะครับ ตกตรงไหนก็เกิดง่ายครับ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้กับสมุนไพรอีกหนึ่งอย่างนะครับ ตองแตกทนดีหรือเป้าตองแตกนะครับจำแนกตามลักษณะใบนะครับครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ หมอยาข้างบ้านจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาให้คุณผู้ชมอีก สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ